ช่วงให้ครับช่วงให้ปล่อยออกมาสะบัดมาครับโอ้โหสะบัดเร็วมากครับทำไมมันเร็วขนาดนี้เนี่ย โอ้โหเร็วได้ที่ครับโอ้โหได้ที่ครับเอสครับไม่ช้าโอ้โห ว่าเอสจะดูขนาดไหนดูครับ
ติดเลยครับเอสโดนติดเลยครับ
ฝึกฝีมือเพื่อดู ดูฮะ ดูฮะ เป็นไง ต่อครับ สะบัดมาครับเอสมาเร็วมากครับพี่น้องครับโอ้โหเป็นเร็วนะเร็วมาก มาแล้วสังเกตครับโอ้ดูครับโดนเข้ามา อ้าวดูดูว่า ครับเยอะ โอ้โหเอสเปิดมาสวยครับ ไปยาวเลยครับ
เลยครับติดเลยครับ
โอ้โห เร็วมากครับเอสมันเร็วไปไหนเกมไม่ตามมาตามไม่ไหวครับโอ้โห ตามไหม โอ้โห
ดูเราสุดยอดครับ
เป็นไง
ความมั่นใจเขาเกินร้อยฮะ
เรียบร้อย ไปแล้วครับ
สุดท้ายเป็นการบอกครับตามติดเลยครับ
ถูกครับเชื่อยังฮะบอกแล้ว
เรือครับเห็นไหมครับติดเลยครับเปิดต่อด้วยเปิดมุมครับเปิดมุมต่อไปเรื่อยครับ
เอสดูครับ ดูครับพี่น้องดูอ้าวเทไปแล้วครับ แต่เอสไม่เสียครับโอ้โหเอสไม่ไม่ยกครับไปต่อครับไปครับโอ้โหดูครับเอสครับ